อ๊บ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 มาเลยฮะ ร้านนี้จุดแวะพักมอเตอร์เวย์ขาออกชลบุรีฮะ ชื่อร้านน่ารักมาก ถ้าไม่รู้จะไปเจอกันที่ไหน นัดกันที่นี่เลย Journey na café ครับ กาแฟเครื่องดื่ม หลากหลายรสชาติ มากมายก่ายกองสำหรับ Journey na café ร้านกาแฟที่นี่ผมชอบมากเลยกับกาแฟคั่วอ่อนก็มีคั่วกลางก็มีคั่วเข้มก็ได้ เจ้าของร้านน่ารักมากๆนะฮะชื่อน้องขวัญนะครับเขามีคอลเลกชันหมวกด้วยนะ มีคอลเลกชันเสื้อผ้ามีคอลเลกชันหนังสงหนังสือ หมวกเขาน่ารักเลยอ่ะเหมือนหมวกกบล่อนเราเลย <laughs> ดูหมวกนะฮะ350 390 มีหมดแก้วกาแฟก็มี ตุ๊กตงตุ๊กตาขายหมดแหละร้านเนี้ย โอ้โหแต่ที่สำคัญคือรสชาติกาแฟเนี่ย ไม่น้อยหน้าใครจริง ๆ นะบอกเลย ใครผ่านมาจุดพักรถมอเตอร์เวย์ขาออกชลบุรีนะฮะ อย่าลืมชิดซ้ายมาเข้าปั๊บร้านแรกเลยนะ อย่าเลยนะทุกคนร้านแรกเลยนะฮะ ก็ไปอุดหนุนน้องขวัญ Journey นะกันได้ วันนี้กบสั่งชาไทยมานี่ครับ75 บาทเท่านั้นเอง อย่าลืมไปเช็คอินให้น้องเขาด้วย แล้วเดี๋ยวติดแฮชแท็กกบลั่นให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วไปแล้วบุย